เจอน้องจ๊ะจ๋าอีกแล้วนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ คิดถึงกระบะต้องคิดถึงน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์ค่ะ วันนี้น้องจ๊ะจ๋าได้นั่งอยู่บนรถกระบะ สี่ ประตู Prerunner นะคะ หรือว่า Toyota Revo นั่นเองนะคะ คันนี้นะคะพิเศษมากไมล์เพียง สี่หมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะคะ ใครสนใจและใช่นะคะ รายละเอียดค่าตัวคันนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์ไปชมรายละเอียดคลิปกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ พบกับน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์นะคะ วันนี้อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีนะคะ วันนี้มีกระบะปีใหม่ๆ ไม่น้อยๆนะคะ ราคาถูกนะคะ ประหยัดไปตั้ง สองแสน บาทนะคะ บอกเลยนะคะ คลิปนี้นะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ เดี๋ยวน้องจ๋าจะพาไปชมรายละเอียดค่าตัวแล้วก็ปีนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะคันนี้เรามาพร้อมกับเจ้า Toyota Revo นะคะ สองจุดสี่ E Plus ปี สองพันสิบเก้า ได้ สี่ ประตู สีเทาดำ เกียร์แมนนวลนะคะ ตัวยกสูงนะคะ สีเทาดำนะคะ บอกเลยว่าสนน่าสนใจมากๆเลยนะคะ เป็นรถที่สภาพป้ายแดงของจริงเลยนะคะ น้องจ๋าบอกไว้ก่อนเลย ใครที่อยากได้รถสีสวยแบบนี้นะคะ ไมล์วิ่งไปเพียง สี่หมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะคะน่าสนใจมากเลยนะคะ สายค้าขายนะคะ สายใช้ในครอบครัวนะคะ นั่งด้านหลังได้นะคะ ไปไหนมาไหนในครอบครัวได้ ค้าขายก็ได้ บรรทุกของก็ได้ เป็นรถที่อเนกประสงค์และตอบโจทย์คุณลูกค้าหลายๆท่านมากเลยนะคะ ค่าตัวคันนี้นะคะ ราคาเพียง หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เอาไปเลยฟรีดาวน์ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดห้าเก้า นะคะ ยังมีให้อยู่นะ อ่ะ เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพาไปชมความสวยความเดิมของรถคันนี้กันเนาะตัว สองจุดสี่ E Plus นะคะ ตัวนี้จะต่างจากตัว สองจุดสี่ E ธรรมดายังไงนะคะ หนึ่งเลยนะคะ กระจังด้านหน้านะคะ ของเขาเนี่ยจะเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ พร้อมกับโครเมียมนะคะ ด้านข้างตัดกับตรงที่รังผึ้งนะคะ เป็นสีดำพร้อมโลโก้ ตรงนี้ตรงกลางนะคะ แล้วก็ตัดกับขอบตรงนี้เลยนะคะ ก็คือจะเป็นจุดเด่นของเขาเลยนะคะ แล้วมาพร้อมกับตัวรถสีเทาดำซึ่งทำให้ลงตัวและดูเข้ม แต่ไม่ได้ดุมากเกินไปนะคะ ในสายตาที่เรามองกันนะคะ เป็นรถที่ขายดีมากนะคะ ถ้าแคปเข้ามาบอกเลยว่า ตอนนี้ยังไม่มีเข้ามานะคะ แต่สี่ประตูเหลือแค่คันเดียวเป็นเกียร์ manual นะคะ ใครที่เป็น เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋าหรือเป็น เอฟ ซี บริษัทเพชรยนต์อยู่นะคะ อยากได้รถสภาพดีๆ สภาพป้ายแดงมือเดียวแบบนี้นะคะ บอกเลยคันนี้ตอบโจทย์มากนะคะ ออกก็ง่ายนะคะ ผ่อนก็ถูกนะคะ ออกได้ทุกอาชีพด้วยนะคะ น้องจ๊ะจ๋าแจ้งไว้ก่อนเลยนะคะ มาดูโคมไฟด้านหน้ากันเลยนะคะโฉม สองจุดสี่ E Plus นะคะ ไฟตาของเขานะคะ ถ้าเปรียบเทียบกันก็จะคล้ายๆตัวของ Fortuner เนาะ แต่ว่าเขายังเป็นไฟ Multi Reflector แล้วมาพร้อมไฟ Daytime Running นะคะ โคมไฟสวยๆ ใหม่ๆนะคะ โคมแท้โคมเดิมนะคะ ไม่มีเปลี่ยนโคมมานะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ กรอบสีดำตัดกับกรอบโครเมียม ซึ่งเป็นอะไรที่ลงตัวมากๆเลยนะคะ สีเนียนกริบผิวเรียบๆนะคะ มอง สี่สิบห้า องศา สีของรถไม่ผิดเพี้ยนนะคะ ไม่เพี้ยนเลยนะคะ ก็คือสีเดิมทั้งคันนั่นเอง ก็คือสีเดิมทั้งคันนั่นเองนะคะ คุณลูกค้า อ่ะ มาชมในส่วนตัวของล้อแม็กกันเลยนะคะ standard โรงงานนะคะ ล้อแม็กของเขาเป็นล้อแม็กอัลลอยสกรูหกรูนะคะ โฉมนี้นะคะยังเป็นดิสหน้าดัมหลังนะคะ ได้มาพร้อมกับ R เท่าไหร่เอ่ย อาร์ สิบเจ็ด นะคะ มาพร้อมกับ อาร์ สิบเจ็ด ส่วนดอกยางนั้นนะคะ น่าจะเสื่อมสภาพแล้วนะคะ ใครได้ไปหรือใครเห็นคลิปที่น้องจ๋ารีวิวเอาไปเลยยางสี่เส้นเลยนะคะ เปลี่ยนเป็นยางเปอร์เซ็นต์ให้นะคะ ไม่ให้ลูกค้าไปสภาพนี้แน่นอนนะคะ สภาพใต้ช่วงล่างนะคะ ตรงที่สปริงโช้คนะคะน็อตไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดเลยนะคะ เป็นรถที่น่าใช้งานมากนะคะ บอกเลยว่าน้องรอเจ้าของตัวจริงคนที่จะมารับน้องกลับไปอยู่ด้วยนะคะ คงเรียกหาคุณพ่อคุณแม่คนต่อไปแล้วนะคะ มารับน้องไปดูแลต่อได้เลยนะคะ ใครชอบก็โทรเข้ามานะคะ จะทิ้งเบอร์ไว้ให้ด้านล่างหรือว่าอ่า request น้องจ๊ะจ๋าเข้ามาเลย เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าดูแลลูกค้าเองนะคะอ่ะ ไปดูในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะคะโฉมนี้นะคะของเขาจะเป็นตัว standard เลยก็คือจะเป็นตัวโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวมองข้างแบบ แอล อี ดี นะคะ สภาพสวยขนาดนี้นะคะ กริบกริบขนาดนี้ แล้วได้ตัว E plus นะคะ อย่ารอช้านะคะ อย่ารอช้าน้องจ๊ะจ๋าบอกเลยต้องรีบตัดสินใจนะ ใครได้ก่อนโทรมาจองก่อนน้องจ๊ะจ๋าให้สิทธิ์คนนั้นก่อนเลยนะคะ ในส่วนของโลโก้ด้านข้างนะคะ โลโก้คำว่า Hilux นะคะ อยู่คงเดิมของแท้ติดตั้งจากโรงงาน แล้วก็ในส่วนตัวของคิ้วกันศาสตร์ก็ติดมาให้แล้วเรียบร้อย พูดง่ายๆว่าลูกค้าได้ไปก็เอาไปใช้งานวิ่งต่อได้เลย ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมให้เสียตังค์เลยนะคะ ได้ทั้งรถเดิมๆ ได้ทั้งรถสวยๆ ได้ทั้งแบบว่าออกรถง่ายๆฟรีดาวน์มีเวลาไปหาตังค์อีกสักเดือนสองเดือนแล้วค่อยมาผ่อนค่างวดนะคะ คุณลูกค้า คุ้มอ่ะในส่วนของที่เปิดประตูเป็นแบบโครเมียมเป็น Smart Entry แล้วนะคะโฉมนี้นะจะเป็นแค่มีแค่ตัว E plus เท่านั้นนะ E plus แล้วก็ตัว G เท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นตัว E ธรรมดาจะไม่ใช่ที่เปิด Smart Entry นะคะ ลูกค้า อ่ะสวยๆเดิมๆ ในส่วนของบันไดทางขึ้นนะคะจ๊ะจ๋าให้บอกเลยว่าให้สภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บอกเลยว่าให้สภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำไมถึงกล้าให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รอยขูด รอยแตก รอยหัก รอยร้าวไม่มีนะคะ เป็นพลาสติกรองรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัมเลยนะคะ สวยๆกริบๆแบบนี้นะคะ สภาพอย่างกับป้ายแดง ราคาถูกกว่าป้ายแดงกว่า สองแสน กว่าบาทนะคะจ๊ะจ๋าเชื่อว่าลูกค้าหลายท่านก็คงจะมองหาความคุ้มค่าให้กับตัวเอง แล้วก็เลือกสิ่งที่ดีและคัดสรรรถมือสองนะคะ จะเอาไปไว้ในครอบครัวนะคะเนาะจ๋าก็ถือว่าเป็นรถที่ตอบโจทย์ แล้วก็คุณลูกค้าต้องได้ความคุ้มค่ากับรถคันนี้แน่นอน มาชมในส่วนของใต้แคสซีนะคะ ใต้แคสซีนะคะ เป็นแคสซีเดิมนะคะ ไม่มีรอยพ่นสี ไม่มีรอยโป๊สี รอยน็อต ไม่มีรอยแกะ ไม่มีรอยถอดนะคะโอ้โห สนิมแทบไม่มีเกาะเลยนะคะ รถก็ใช้งานไปเพียง สี่หมื่นแปดพัน กิโลเมตร แม็กทั้งสี่ล้อนะคะ ก็ไม่มีรอยขูด รอยแตก รอยร้าวนะคะ รถของเราคัดสรรเลือกสรรมาอย่างดีนะคะ ส่วนตัวรถนะคะ รอบคันเลยนะคะ ไม่มีรอยขูดข่วนเลยนะคะ โอ้ย บอกไปกับสิตกเล่าไปวันนี้ โอ้ย เนาะ อ่ะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ มาดูไฟท้ายกันเลยนะคะ ไฟท้ายนี่เป็นไฟท้ายแท้โรงงานนะคะ ไฟท้ายแท้โรงงานนะคะ ไฟเลี้ยว ไฟท้าย ไฟเบรก หลอดไส้นะคะ มาพร้อมกับโลโก้โตโยต้าซึ่งเป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็มาพร้อมดวงไฟตาที่สามอยู่ฝาท้าย แล้วก็เอกลักษณ์โดดเด่นของเขาเลยนะคะ ถ้าเป็นที่เปิดนะคะ ฝาท้ายจะเป็นโครเมียมคล้ายๆสามเหลี่ยมลงมานะคะ ออกแบบมาสวยงามเหมือนกันเนาะ จุดเด่นๆเลย ไฮลักซ์ตัว E นะคะ Revo นะ นี่ สวยๆนะคะ กันชนท้ายของแท้ standard โรงงานนะคะ ใหม่ๆสวยๆกริบๆ เดี๋ยวน้องกระจ๋าจะมีการขัดสีนะคะทำความสะอาดนะคะ ล้างขัดสีฉวีวรรณให้ลูกค้าอีกรอบนึงเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เช็คของเหลวนะคะ ภาษีพรบเนาะจ๋าดูแลให้หมดเลย มีบริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฟรีให้ หนึ่ง ปี แล้วมี warranty run ให้ด้วย สามสิบ วันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้า ถ้าว่าไม่ไม่คุ้มก็ไม่รู้จะว่ายังไง เพราะว่าน้องอาจารย์ก็รีวิวรถตามความจริงนะคะ เพราะว่าอยากให้คุณลูกค้าได้สิ่งที่ดีนะคะ เพราะว่าซื้อรถราคาหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ สองสามพันนะคะ เป็นราคาหลัก สามสี่แสนห้าแสนอย่างเงี้ยขึ้นไปนะคะ น้องอาจารย์ก็ต้องมอบสิ่งดีๆ และก็นำเสนอในสิ่งที่คุณลูกค้าสมควรได้รับนะคะ กลับไปเนาะอ่ะมาดูในส่วนของตัวน็อตนะคะ น็อต รอยถอดรอยแกะไม่มีนะคะ เหลี่ยมคมๆ แล้วก็สีรอยแต้มมาร์กจากโรงงานยังอยู่รอยตะคงตะเข็บนะคะ ตัวจากยึดฝาท้ายนะคะ คันยึดนะคะ ฝาท้ายลงมาก็ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดนะคะน็อตฝากระโปรงนะคะ ต่างๆ เชื่อมต่อคือความใหม่ของรถคันนี้คือแทบจะไม่มีตำหนิด้วยซ้ำเลยนะคะ น้องตากล้องบอกว่าโอ้โหขนาดสวยมากๆเลยจ๊ะจ๋าก็เลยต้องรีบหยิบมารีวิวให้ท่านผู้ชม แล้วก็ เอฟ ซี ทางบ้านได้ชมนะคะ liner อ่ะลืม <laughs> มัวแต่คุยเดี๋ยวลืมบอก liner ไปนะคะ สภาพ liner นะคะ โลโก้ของ Mac Liner ยี่ห้อของ Mac Liner เลยนะคะ โอ้โห ไม่มีรอยแตกนะง้างไม่ออกนะคะ เพราะอะไร เพราะว่ารถมันไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดมา ไม่โดนชนมานะคะ มันก็เลยดูใหม่แล้วก็ไมล์แค่ สี่หมื่นแปดพัน นะคะอ่ะ แล้วก็บอกก่อนเลยว่าคันนี้เป็นรถบ้านป้ายแดงอ่ะเป็นรถบ้านป้ายแดงมือเดียวนะคะเจ้าของเดิมใช้มือเดียวนะเกรด เอ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำแน่นอนนะคะสวยๆตรงนี้เชื่อมั่นในงานบริการและการคัดรถของบริษัทเพชรยนต์ได้เลยนะคะมาชมในส่วนของตัวท้ายคัสซีนะคะฝั่งขวาหรือว่าเลขตัวถังนะคะทุกอย่างต้องอยู่ครบทุกจุดทุกแนวนะคะตัวหนังสือไม่มีปั๊มใหม่นะคะเดี๋ยวให้น้องตากล้องแพนไปตรงที่ท่อนะคะนิดนึงนะคะท่อยังมีท่อพักนะคะยังไม่ได้โดนตัดแคสมานะคะท่อแคสไม่ได้โดนตัดมานะสวยๆเดิมๆนะคะเดิมและป้ายแดงโรงงานทั้งหมดเลยนะอ่ะ มาชมในส่วนตัวของฝั่งภายในนะคะเดี๋ยวน้องจ๋าจะให้ดู คือด้วยความรถไม่ช้ำนะคะสภาพภายในเนี่ยน้องจ๋าให้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือใช้ไปแล้ว สี่หมื่นแปดพัน กิโลนะอ่ะไปชมกันเลยนะคะฟังก์ชันตัว สองจุดสี่ E Plus ให้อะไรมาบ้างที่คุณลูกค้าจะได้ความคุ้มค่านะคะ อ่ะ ตัว สองจุดสี่ E Plus นะคะจะได้ไปในส่วนพร้อมกับตัว หน้าจอเน นะคะ หน้าจอเนมองกล้องถอยหลังนะคะหน้าจอขนาดกว้างมากเลยนะคะขนาดสิบนิ้วเลยนะคะแล้วก็ระบบเชื่อมต่อบลูทูธนะคะระบบมองเอ่อ เอส ดี card เอส ดี card มีหรือเปล่านะคะอันนี้อ๋อน่าจะมีมาแล้วกับตัวรถนะคะแล้วก็เป็นฟังก์ชันที่ระบบสัมผัสได้นะคะเชื่อมต่อบลูทูธได้แต่รถ รุ่นใหม่ๆแล้วนะคะปี สองพันสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเนี่ยขึ้นไปเนี่ยก็จะ เขาจะไม่มีระบบ วี ซี ดี แล้วนะคะทุกวันนี้เขาจะเป็นระบบบลูทูธแล้วก็เป็นพวกเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้นะคะอ่ะมาชมในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะตัวนี้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะทั้งสองฝั่งตัวนี้นะคะมี cruise control แล้วนะคะมี cruise control ด้วยนะคะเป็นรถที่ฟังก์ชันให้มาเยอะมากสมกับค่าตัวมากนะคะพวงมาลัยเป็นแบบสีดำนะคะแล้วก็ตัดเงินเมทัลลิกออกแบบมาสวยงามนะคะสภาพพวงมาลัยไม่ช้ำไม่ชำรุดเลยนะคะสวยใหม่หมดเลยนะคะ ใหม่มากนะคะแม้กระทั่งตัวที่เอ่อบังแดดนะคะมีกระจกไม่มีกระจกอ่ะมีกระจกส่งส่องให้ด้วยนะคะแล้วก็ที่ ใส่แว่น ไฟใช้งานได้ปกติอ่ะสวยขนาดนี้ น้องจ๊ะจ๋าว่าต้องมีใครสักคนหนึ่งที่ถูกใจแล้วก็ถูกโฉลกกับเจ้าคันนี้นะคะเดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะให้ดูอีกทีนึงว่าทะเบียนเนี่ยสวยยังไงเนาะอ่ะ ดูในส่วนของตัวเบาะกันบ้างนะคะ ตัวเบาะนั้นนะคะเป็นตัวเบาะ standard จากโรงงานนะคะเป็นเบาะ อ่ากำมะหยี่นะคะสภาพเบาะให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้น้องจ๊ะจ๋าให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทำไมถึงกล้าให้ร้อยเปอร์เซ็นต์คุณลูกค้าสังเกตนะคะกลิ่นใหม่ยังอยู่นะคะความนุ่มความเด้งเด้งดึงดึงความแน่นไม่มีรอยขาดไม่มีรอยหลุดไม่มีรอยลุ่ยนะสภาพสวยสมบูรณ์แบบมากอันนี้เป็นของ standard จากโรงงานนะคะรีวิวให้ดูแบบชัดๆเลยนะคะรีวิวให้แบบละเอียดเลยนะคะคุณลูกค้าคือรถมันไม่มีตำหนิจริงๆนะ เสียงปิดประตูไม่ตกนะ รถไม่มีตำหนิจริง อ่ะมาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลัง เบาะแทบจะไม่มีรอยบรรทุกเลย ไม่ใช่มีรอยบรรทุก ไม่มีรอยผู้โดยสารเลยนะคะ แทบจะไม่โดนโดยสารเลยนะคะคันนี้สภาพเบาะมันค่อนข้างจะใหม่นะคะ นี่ที่พักแขนจะให้ใหญ่ไปไหนก่อนนะคะ พักแขนได้สามคนเลยหรือเปล่านะ ก็คือมีที่วางแก้วเยติให้ได้ด้วยนะ กระเป๋าจิงโจ้มีให้ทั้งสองเบาะคู่หน้านะคะ แล้วก็มีที่แขวนสัมภาระให้ที่นั่ง สามสี่ คนก็นั่งได้นะคะ โอเคเลยนะคะอ่ะไปชมในส่วนตัวของห้องเครื่องยนต์กันเลยนะคะ เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพาไปชมเครื่องยนต์กัน เครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ขนาด สองจุดสี่ โอ้โห ฝากระโปรงก็ได้การเหมือนกันนะคะ แต่เป็นฝากระโปรงแท้นะคะ คุณลูกคุณลูกค้านะคะท่านผู้ชม อ่ะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ เชื้อเพลิงดีเซลนะคะ ไมล์ สี่หมื่นแปดพัน เครื่องยนต์เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ เรื่องกลัวว่าจะมันจะหลวม ไมล์วิ่งน้อยขนาดนี้ขนาดเราใช้รถเอง เราก็ถือว่ามันยังไม่มีการผิดปกติอะไรเลยตั้งแต่ออกมาจากป้ายแดงนะคะ ก็คือสังเกตนะคะ เครื่องยนต์เนี่ยจะไม่มีรอยซึม หรือจะไม่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่องเลยนะคะ ตัวน็อตทุกตัวไม่มีรอยขยับ ไม่มีรอยแกะ ไม่มีรอยถอดนะคะ อ่า น้ำมันเครื่องไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องกลัว คือเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้นะคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้นะคะ แบตเตอรี่ใช้งานได้ปกตินะคะ แบตเตอรี่เป็นปี หกห้า ยังใช้งานได้อีก สอง ปีนะคะ คานยึดหม้อน้ำคานด้านหน้านะคะน็อตทุกตัวไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับนะคะ เดิมเดิมมากเลยนะคะ สวยสวยจริงๆ สวยกริบๆสวยมากๆนะคะคันนี้น็อตแก้มซ้ายแก้มขวานะคะ ไม่มีรอยถอดรวมไปถึงฝาน็อตกระโปรง อ่า อ่าให้ดูฉนวนกันความร้อนนิดนึง สวยๆนะคะ แน่นๆ เดิม เดิมกว่านี้ก็คือป้ายแดงแล้วนะคะ แต่อย่าลืมว่าถูกกว่าป้ายแดงไปตั้งสองแสนกว่าบาท คุณลูกค้าประหยัดเงินค่าผ่อนประหยัดเงินไปในกระเป๋าก็สองแสนกว่าบาท แต่ได้รถสภาพเทียบเท่าป้ายแดง น้องก็จ๋าก็ถือว่าคุ้มนะคะ อ่ะ เดี๋ยวสุดท้ายแล้วลืมฝากไว้ก่อน ทะเบียนนี้ได้ไปเลยนะคะแปดกไก่สศลาสองศูนย์เอาไปเลยนะคะ ถ่ายรูปรับรถสวยๆนะคะ ไปขับต่อได้เลยนะคะ เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ น้องจ๋าก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะจ๋าและพนักงานเซลล์บริษัทเพชรยนต์ทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ